สื่อดังเยอรมัน ระบุ ทัพ เสือใต้ บาเยิร์นมิวนิคจะแต่งตั้ง โอเล่ กุนนาร์ โซลชา ถ้าสโมสร ปลด โธมัส ทูเคิล แบบฟ้าผ่า การที่บาเยิร์นมิวนิคพิจารณา โอเล่ กุนนาร์ โซลชา เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับตำแหน่ง กุนซือ ชั่วคราว หากมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งนี้ ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในโลกฟุตบอล เนื่องจากโซลชา มีประสบการณ์ในการคุมทีมระดับสูง จากการทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเขาก็มีชื่อเสียงในการพัฒนาผู้เล่นหนุ่ม และการสร้างทีมที่มีการเล่นที่เน้นเกมรุก คริสตอฟ ฟรอยด์ผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิคที่ติดตามผลงานของโซลชามาหลายปี แสดงให้เห็นว่าบาเยิร์นมีความสนใจในแนวทางการทำทีม และการพัฒนาผู้เล่นของโซลชา แม้ว่าแผนหลักจะยังคงเป็นการให้โธมัส ทูเคิลคุมทีมต่อไป จนจบฤดูกาลก็ตาม แต่การพิจารณาโซลชาเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับอนาคตนั้น เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้การที่ซีเนดีน ซีดาน เป็นหนึ่งในตัวเต็งสำหรับตำแหน่งกุนซือบาเยิร์นหลังจบฤดูกาลเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เช่นกัน ซีดานมีประวัติการคุมทีมที่น่าประทับใจกับเรอัลมาดริดและการได้เขามาร่วมทีมอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้บาเยิร์นมีแนวทางการเล่นและการจัดการทีมที่แตกต่างออกไป